ของเราอะถามว่าจำเป็นจะต้องผ่าตัดนะตอนนี้ไหมบวกลบนะยังพอรอได้ เพราะการผ่าตัดเนาะอ่ะต้องบอกก่อนว่าต้อเนื้อเนี่ยไม่มีการรักษาอะไรที่ทำให้มันหายไปได้เนาะยาหยอดยากินอะไรยังไม่มีต้องผ่าตัดถึงจะเอาออกไปได้ ทีนี้การผ่าตัดไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามยังไงก็มีโอกาสเป็นซ้ำได้ โดยเฉพาะถ้าเรายังโดนแดดโดนลม อืม แล้วก็อายุน้อยสามสิบห้าสำหรับหมอน้อยมาก อืม อายุน้อยหมายถึงว่าเซลล์เรามันก็ยังมีการสร้างอยู่เนาะอืม มันมีโอกาสยังไงก็มีโอกาสเป็นซ้ำแน่ๆ ไม่รับประกันว่าหลังทำแล้ว มันจะไม่เป็นซ้ำขึ้นมาอีก
แต่โอกาสน้อย
อืม บอกไม่ได้ ก็โอกาสสักถ้าเราอายุน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าจะผ่าตัดนะหมอจะแนะนำเป็นวิธีการล็อกล็อกหัวตรงนี้ออกเนาะแล้วก็ล็อกเนื้อเยื่อบริเวณส่วนเกินตรงนี้นิดนึงแล้วมันก็จะเหลือเป็นที่โล่งไว้ใช่ไหมปกติหมอก็จะเอาเนื้อเยื่อตัวเองนะคะโยกมาปิด หรือไม่ก็เป็นเยื่อหุ้มรกเนาะอย่างใดอย่างหนึ่งเอามาแปะไว้ทับทับที่เดิมที่มันโล่งๆเนาะแล้วก็เย็บไว้ ปกติวิธีนี้มันจะทำให้อัตราการเป็นซ้ำลดลงจากเดิมอ่ะเขาก็ล็อกเฉยๆไม่ได้มีอะไรมาแปะอันนั้นสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปที่จะเป็นซ้ำเยอะมาก แต่พอมีอะไรมาแปะแล้วเนี่ยมันจะลดเหลือสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังเยอะอยู่ดีนะสำหรับหมออืมแต่ว่ามันก็มันก็ลดลงจากห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเหลือสักประมาณยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์